ทันTech
อินเทอร์เน็ตคือเส้นทางสำคัญที่จะพาทุกคนไปเจอกับโลกใบใหม่ที่ไม่สามารถจับต้องได้ แต่มีกลุ่มคนมหาศาลใช้งานอยู่ ยิ่งปัจจุบันมีปัญหาล่อลวงเกิดขึ้นมากมาย โดยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องมือในการกระทำความผิดต่างๆ ส่งผลให้หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ต่างหามาตรการเพื่อนำมาป้องกันภัยจากโลกออนไลน์ ดังนั้นการสร้างจิตสำนึกที่ดีตั้งแต่เริ่มต้นให้กับผู้ใช้ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม ข้อควรจำที่ผู้ใช้งานควรตระหนักและพึงระลึกไว้เสมอ เมื่อกำลังจะนำตัวเองเข้าไปสู่โลกออนไลน์มีดังนี้ หนึ่ง ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์ไปทำร้ายหรือละเมิดผู้อื่น ไม่ว่าจะด้วยการโพสต์หรือกลั่นแกล้งด้วยวิธีใดก็ตาม สอง ต้องไม่รบกวนการทำงานของผู้อื่น โดยเฉพาะการสนทนาออนไลน์ อาจสร้างความรำคาญให้แก่ผู้ที่อยู่รอบข้างได้ สาม ต้องไม่สอดแนม แก้ไข หรือเปิดดูแฟ้มข้อมูลของผู้อื่น เพราะการกระทำในลักษณะนี้ถือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่น สี่ ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการโจรกรรมข้อมูลข่าวสาร สร้างความเดือดร้อนแก่สังคม ห้า ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์สร้างหลักฐานที่เป็นเท็จ แต่ควรใช้ในทางสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ หก ต้องไม่คัดลอกโปรแกรมของผู้อื่นที่มีลิขสิทธิ์ ควรจำไว้ว่าการคัดลอกเท่ากับการขโมย เจ็ด ต้องไม่ละเมิดการใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์โดยที่ตนเองไม่มีสิทธิ์ แปด ต้องไม่นำเอาผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตน เก้า ต้องคำนึงถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสังคมที่เกิดจากการกระทำของตัวเราเอง สิบ ต้องใช้คอมพิวเตอร์โดยเคารพกฎระเบียบกติกาและมีมารยาท ทุกคนสามารถสร้างสรรค์โลกออนไลน์ให้น่าอยู่ได้หากมีจิตสำนึกและปฏิบัติตามข้อแนะนำต่างๆอย่างเคร่งครัด ภัยออนไลน์รวมถึงภัยต่างๆที่มาจากอินเทอร์เน็ตก็จะค่อยๆน้อยลงและหมดไปจากสังคมไทยในที่สุด